ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับ ผมจารุวัฒน์ บุญเพิ่มครับนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ครับทำนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะครับเป็นนวัตกรรม ที่จะทำให้คนกาฬสินธุ์อายุยืนนั่นคือเป้าหมายทำอย่างไรคนกาฬสินธุ์จะอายุยืนก็ต้องมีสุขภาพที่ดีมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีการดูแลทางด้านสังคมของพี่น้องประชาชนจะต้องไม่ทอดทิ้งกันโดยเฉพาะผู้ที่ เปราะบางผู้ที่อ่อนด้อยผู้ที่เข้าไม่ถึงโอกาสต่างๆเพราะฉะนั้นโครงการของเราจึงเป็นโครงการที่เราใช้เครื่องมือคือชุมชนกรุณาเอาชุมชนกรุณาเข้ามาขับเคลื่อนเพื่อไปสู่เป้าหมายคนกาฬสินธุ์มีสุขภาพที่ดีมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วเป้าหมายก็คืออายุยืนไม่มีส่วนราชการของเทศบาลตรงไหนที่จะไม่เกี่ยวข้องกับอายุยืนก็เลยกลายเป็นว่าเราใช้คำว่าอายุยืนมาเป็น ยุทธศาสตร์ในการที่จะให้พนักงานของเทศบาลแล้วก็พี่น้องประชาชนผู้นำชุมชนเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อที่จะขับเคลื่อน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในการที่จะยกสถานะความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้นให้สุขภาพที่ดีให้มีความเป็นอยู่ที่ดีให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วการขับเคลื่อนของเราก็ขับเคลื่อนโดยผู้นำชุมชนสร้างจิตอาสาในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์1,000 กว่าคนเพื่อที่จะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในชุมชนแล้วในชุมชนผู้นำชุมชนจะต้องทราบถึงสภาพแวดล้อมของชุมชนตัวเองว่า ในชุมชนของตัวเองมีใครที่เป็นผู้สูงอายุใครเป็นผู้ป่วยใครเป็นผู้พิการใครเป็นเด็กใครเป็นเยาวชนใครเป็นผู้เปราะบางซึ่งจะต้องหาทางในการช่วยเหลือเราสร้างผู้นำชุมชนดูแลในพื้นที่ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์41 ชุมชนได้ 100% นี่คือเป้าหมายของการทำแล้วการทำโครงการอย่างนี้พอประสบความสำเร็จปั๊บพี่น้องประชาชนเราจะได้ประโยชน์ถ้าหากว่า ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะครับอยากจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดจะใช้ชุมชนกรุณาเป็นเครื่องมือในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เปราะบางที่อ่อนด้อยให้ยกสถานะความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น ก็จะประสบความสำเร็จครับ เราไม่มีคนที่จะถูกทอดทิ้งให้เสียชีวิตเราไม่มีใครอดตายเราไม่มีใครถูกทอดทิ้งให้ตาย สภาพสังคมความเป็นอยู่ในชุมชนของเราจะได้รับการดูแลและเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดโดยผู้นำชุมชน งานที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ทำก็เป็นงานในหน้าที่ที่ท้องถิ่นทุกคนจะต้องทำเหมือนกันเพียงแต่การทำของเราเราจะใช้ยุทธศาสตร์อะไรเราจะใช้เครื่องมืออะไรมาเพื่อที่จะให้ไปสู่เป้าหมายความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นเป้าหมายจริงๆก็คือการพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองน่าอยู่วิสัยทัศน์ของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็คือเป็นเมืองอุดมสุขถ้าพี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขก็จะเป็นเมืองที่น่าอยู่ น่าศึกษาน่าลงทุนน่าท่องเที่ยวก็จะพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีที่จะเอามาเป็นเครื่องมือในการไปสู่ความสำเร็จ